มาติดตามกันต่อสำหรับประเพณีของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ กับงานไหว้พระจันทร์ค่ะ พาไปดูบรรยากาศในหลายพื้นที่ได้มีการดำเนินงานจากกิจกรรมนี้นะคะ
ซึ่งทางด้านศาลเจ้าค่ะ ก็ได้จัดโต๊ะสำหรับไหว้พระจันทร์พร้อมกับวางอาหาร ขนม ผลไม้มงคลตามประเพณี เพื่อบูชาพระจันทร์และเทพเจ้าค่ะ อาทิ ขนมไหว้พระจันทร์ ขนมเปี๊ยะสาคู ขนมโก๋ ส้มองุ่นนะคะ รวมทั้งได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีจีน อันดีงามค่ะ ที่ได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษให้คงอยู่ ให้ประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะคะ ที่เสริมสร้างความรักความสามัคคีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางศาลเจ้าค่ะ ก็ยังได้จัดอาหารให้รับประทานฟรีค่ะ อาทิ ขนมจีน แกงกะทิ หมี่วุ้นผัดนะคะก๋วยจั๊บปาท่องโก๋ เตี๋ยวปิ้ง เต้าถึง วุ้นกะทิ รวมทั้งกาแฟโบราณ น้ำเก๊กฮวย น้ำมะตูม น้ำอัญชันมะนาว น้ำตะไคร้ใบเตยค่ะ ก็เพื่อสร้างความสดชื่นให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้รับประทานกันฟรีอีกด้วยค่ะ